สวัส สดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ เข้าสู่ GBN ค่ะ กับการถ่ายทอดสดธรรมยาตรา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทฝึกนะคะของพระธรรมยาตราค่ะ ที่กำลังศึกษาปฏิปทาของพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารนะคะ และตลอดช่วงระยะเวลานะคะของการที่เราจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกนี้นะคะ มีดิฉันสุชาดาทองมาลัย รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ และคุณผู้ชมนะคะยังสามารถที่จะร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถที่จะปฏิสัมพันธ์กันได้นะคะแบบ Interactive ค่ะ เราก็จะได้เสมือนหนึ่งอยู่ว่าอยู่ในสถานการณ์นะคะในสถานที่จริง ๆ มาร่วมอนุโมทนาบุญกันจริง ๆ ไปพร้อม ๆ กันทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งแม้ว่าในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของการที่เราต้องปรับตัวกับวิถี New Normal นะคะ แต่ว่าพวกเรานะคะก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ยังคงที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีกันอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นค่ะขอให้ทุกท่านนะคะที่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ แล้วก็ลงแอปพลิเคชัน Zoom ได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ www.dmc.tv/zoom นะคะ หรือเข้าไปที่ www.dmc.tv/2564 ค่ะ เพราะใครออนไลน์แล้วก็จะอรวยค่ะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะโทรศัพท์ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ แล้วก็จะได้ร่วมกันนะคะ อนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกค่ะ และวันนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่คุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ จะได้ร่วมกันต้อนรับคณะพระธรรมยาตรา จากโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ค่ะ รักบวรรักศีล5นะคะ ซึ่งเราก็จะได้ผ่านบทฝึกอีกประการหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เพราะเราก็จะได้มีส่วนในการร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ไปกับพระธรรมยาตราทุกท่านนั่นเองค่ะ ซึ่งพระภิกษุที่บวชใหม่นะคะ ก็จะได้ฝึกฝนตนนะคะ ตามพุทธวิธีเป็นศาสนทายาทที่ดีแก่พระพุทธศาสนา ซึ่งพระธรรมทายาทนะคะ ตลอดที่อบรมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็จะมีการหล่อหลอมการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ เป็นหมู่ใหญ่นะคะ แล้วก็ปลูกฝังพระธรรมวินัยอันดีงาม รวมถึงข้อปฏิบัติเสขียวัตรต่างๆค่ะ ซึ่งจะได้ทำให้ทุกท่านนะคะ มีจริยาวัตรที่งดงาม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ อีกทั้งท่านยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา กล่าวได้ว่าการได้อยู่เป็นหมู่คณะอย่างนี้นะคะ เป็นการปลูกฝังสมณสัญญา และสร้างเป็นความเป็นพระนะคะ ให้กับผู้เข้าอบรมทุกท่านเลยค่ะ และสำหรับเส้นทางวันนี้นะคะที่พระธรรมยาตราท่านจะได้ย่างก้าวในทุกย่างก้าวนะคะก็จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราทุกคนทั่วโลกค่ะที่เราอนุโมทนาบุญกันอยู่นะคะที่บ้านไม่ว่าจะทาง GBN หรือทางโปรแกรม Zoom นะคะซึ่งบริเวณนี้ก็คือที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะพระธรรมยาตราก็ได้เดินทางเข้ามาแล้วนะคะเราขอให้ทุกท่านค่ะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระธรรมยาตราเพื่อบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรไปพร้อมๆกันทั่วโลกค่ะ
ไปได้แล้วเดี๋ยวไม่เข้าไหม